บ่ได้ไปเบิ่งนำเขาดอก โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮง
เนาะเป็นตาแสบเนาะ
เป็นตาแซ่บแฮงเนาะ
อันนี้จะกินกับบอกประพัด ประพัดเราจะเป็นตาแสบเนี่ย
จะพาเดินหาของกินกันค่ะเพื่อนๆมีอะไรมั่งที่อร่อย
ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับทุกๆกำลังใจจากพี่น้อง
ของแซ่บพี่น้อง การแสดงแล้วจ้าหมอลำ พี่น้อง นี่ เพียบเลย ฝั่งนี้ก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆร้านก๋วยเตี๋ยว ของกิน ข้างเขาเบิ่งหมอลำพี่น้องจ้า <laughs> ข้างเบิ่งเขาข้างเขาเบิ่งหมอลำพี่น้องอยู่ข้างหลังพัฒนาค่ะ บ่ได้ไปเบิ่งนำเขาดอก โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮง
เนาะเป็นตาแสบเนาะ
เป็นตาแซ่บแฮงเนาะ
อันนี้จะกินกับบอกประพัด ประพัดเราจะเป็นตาแสบเนี่ย
ของกินหลายพี่น้องจ้าของกินเยอะแยะเลย บ่ได้ไปเบิ่งนำเขาดอก โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮง
เนาะเป็นตาแสบเนาะ
เป็นตาแซ่บแฮงเนาะ
อันนี้จะกินกับบอกประพัด ประพัดเราจะเป็นตาแสบเนี่ย
กินหลายแฮงพี่น้อง เดี๋ยวจะพา รีวิว ของกินก่อนพี่น้อง ห้องนี้ก็ ห้องนี้ก็นา ของกินเยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆของกินเยอะแยะเลย ของกินหลายแฮงพี่น้องคนเยอะแยะเลยคนเยอะแยะเลยนะคะ คุณลูกเดินข้างหน้า ของกินเยอะมาก
อาจารย์ขอ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอู้น่ากินมากเลย ต้องซื้อตั๋วเข้าไปด้วยพี่สวยงามอลังการเวทีหมอลำ ผู้ใดเนาะมาพัฒนากับบ่ฮู้เนาะ พี่ของขายหลายค่ะพี่น้องหาเลาะหาเบิ่งแนวกินกัน โอ้ยของดองเป็นตาแซ่บแต่ ของกินเยอะมาก
อาจารย์ขอ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอู้น่ากินมากเลย อะไรพี่น้อง อู้เห็นแต่เวทีพี่น้องบ่ได้เข้าไปดอก เวทีใหญ่แห้งอู้ยบ่ได้เข้าไปดอกพี่น้อง บ่ได้เข้าไปดอกพัฒนา มาเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งหมอลำพี่น้องมื้อนี้งานงิ้วขึ้นที่สี่จ้า ขึ้นที่สี่ขึ้นที่ห้าแล้วเนาะตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วเนาะขึ้นที่ห้า มาเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งหมอลำพี่น้องมื้อนี้งานงิ้วขึ้นที่สี่จ้า ขึ้นที่สี่ขึ้นที่ห้าแล้วเนาะตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วเนาะขึ้นที่ห้าแล้วพี่น้อง อู้เห็นแต่เวทีพี่น้องบ่ได้เข้าไปดอก เวทีใหญ่แห้งอู้ยบ่ได้เข้าไปดอกพี่น้อง บ่ได้เข้าไปดอกพัฒนา ของกินเยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆของกินเยอะแยะเลย ของกินหลายแห้งพี่น้องเป็นตาแซ่บแห้ง
ใส่
ป้าป้าป้าท่านได้กินข้าวดีเด้นี่หิวข้าวอยู่เด้นี่ออบอยากกินกระสั่งดิลูก สั่งเอาติล่ะ เพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือ จะเสียบเอง
ใส่
ป้าป้าท่านได้กินข้าวดีเด้นี่หิวข้าวอยู่เด้นี่ออบอยากกินกระสังดิลูก สั่งเอาติล่ะ จะเสียบเอง
ใส่
ป้าป้าท่านได้กินข้าวดีเด้นี่หิวข้าวอยู่เด้นี่ออบอยากกินกระสังดิลูก สั่งเอาติล่ะ ของกินเยอะมาก
อาจารย์ขอ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอู้น่ากินมากเลย นี่ เพียบเลย ฝั่งนี้ก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆร้านก๋วยเตี๋ยว ของกิน เซเว่น หมอลำ น่ากินมาก เอ
กันจนหอดตลอดสอดแจงครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาแล้ว
๊พี่น้องของแซ่บตัวของแซ่บ มาชม อยู่ข้างนอกเนี่ยก็พอแล้ว <laughs> เวทีหมอลำนะคะ อยากได้ก็อยากเข้าไปดูก็ ของกินเยอะมาก
อาจารย์ขอ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอู้น่ากินมากเลย ครั้งที่ละเท่าไหร่ห้าสิบบอก เออสั่งเลยลูกสั่งเลย ตรงนี้อะไรหอย ตรงนี้หอยทอดค่ะหอยหอยทอดคนเยอะแยะเลย คนเยอะแยะเลยนะคะ คุณลูกเดินข้างหน้า ของกินเยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆของกินเยอะแยะเลย ของกินหลายแห่งพี่น้อง ของกินเยอะมาก
อาจารย์ขอ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอู้น่ากินมากเลย น่ากินมาก เอ
กันจนหอดตลอดสอดแจงครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาแล้ว
๊พี่น้องของแซ่บตัวของแซ่บ มา ของกินเยอะของขายเยอะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งซื่อ จะพาเดินหาของกินกันค่ะเพื่อนๆมีอะไรมั่งที่อร่อย จะพาเดินหาของกินกันค่ะเพื่อนๆมีอะไรมั่งที่อร่อย ครั้งที่ละเท่าไหร่ห้าสิบบอก เออสั่งเลยลูกสั่งเลย ตรงนี้อะไรหอย ตรงนี้หอยทอดค่ะหอยหอยทอดต้องซื้อตั๋วเข้าไปด้วยพี่สวยงามอลังการเวทีหมอลำ ผู้ใดเนาะมาพัฒนากับบ่ฮู้เนาะ พี่ของขายหลายค่ะพี่น้อง ของกินเยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆของกินเยอะแยะเลย ของกินหลายแห่งพี่น้อง มาชม อยู่ข้างนอกนี่ก็พอแล้ว <laughs> เวทีหมอลำนะคะ อยากได้ก็อยากเข้าไปดูก็ จะพาเดินหาของกินกันค่ะเพื่อนๆมีอะไรมั่งที่อร่อย มา ของกินเยอะของขายเยอะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งซื่อ ของกินเยอะแยะเลยจ้าเพื่อนๆของกินเยอะแยะเลย ของกินหลายแห่งพี่น้องอะไรพี่น้อง โอ้เห็นแต่เวทีพี่น้องบ่ได้เข้าไปดอก เวทีใหญ่แห้งอุ้ยบ่ได้เข้าไปดอกพี่น้อง บ่ได้เข้าไปดอกพัฒนาเป็นตาเสียบแห้ง
ใส่
ประพัดประท่านได้กินข้าวดีเด้นี่หิวข้าวอยู่เด้นี่ออบอยากกินกระสั่งดิลูก สั่งเอาติล่ะ ค่ะเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ของกินหลายพี่น้องจ้าของกินเยอะแยะเลย ดีกินข้างนอก ของกินเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆงิ้วคืนที่ห้านะคะที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะเพื่อนๆมาชม อยู่ข้างนอกนี่ก็พอแล้ว <laughs> เวทีหมอลำนะคะ อยากได้ก็อยากเข้าไปดูก็ ของกินหลายพี่น้องจ้าของกินเยอะแยะเลย มาเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งหมอลำพี่น้องมื้อนี้งานงิ้วขึ้นที่สี่จ้า ขึ้นที่สี่ขึ้นที่ห้าแล้วเนาะตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วเนาะขึ้นที่ห้าบ่ได้ไปเบิ่งน้ำเขาดอก โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮง
เนาะเป็นตาแสบเนาะ
เป็นตาแซ่บแฮงเนาะ
นั่นนี่จะกินกับบอกประพัดเนี่ย ประพัดไปจะเป็นตาแสบเนี่ย
น่ากินมาก เอ
กันจนหอดตลอดสอดแจงครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาแล้ว
๊พี่น้องของแซ่บตัวของแซ่บ ต้องซื้อตั๋วเข้าไปด้วยพี่สวยงามอลังการเวทีหมอลำ ผู้ใดเนาะมาพัฒนากับบ่ฮู้เนาะ พี่ของขายหลายค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งหมอลำพี่น้องมื้อนี้งานงิ้วขึ้นที่สี่จ้า ขึ้นที่สี่ขึ้นที่ห้าแล้วเนาะตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วเนาะขึ้นที่ห้าครั้งที่ละเท่าไหร่ห้าสิบบอก เออสั่งเลยลูกสั่งเลย ตรงนี้อะไรหอย ตรงนี้หอยทอดค่ะหอยหอยทอด ไอเวน หมอลำ ทางเขาเบิ่งหมอลำพี่น้องจ้า <laughs> ทางเบิ่งเขาทางเขาเบิ่งหมอลำพี่น้องอยู่ข้างหลังพัฒนาค่ะ ของขายของกินหลายพี่น้อง ของคุณกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ บรรยากาศ ของขายของกินหลายพี่น้อง ของคุณกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ บรรยากาศก็จะเสียแพง
ใส่
ป้าพัดป้าท่านได้กินข้าวดีเด้นี่หิวข้าวอยู่เด้นี่ออบอยากกินกระสั่งดิลูก สั่งเอาติล่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งหมอลำพี่น้องมื้อนี้งานงิ้วขึ้นที่สี่จ้า ขึ้นที่สี่ขึ้นที่